สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
Twenty-three, following the delivery of
เครื่องบิน ซี เก้าหนึ่งเก้า ลำแรกถูกส่งมอบให้กับลูกค้าสายการบินแรกคือ
other
China Eastern Airlines
市场的量足够大，
เครื่องบินลำนี้จะบินทดสอบอีกกว่าร้อยชั่วโมง
或者说这个市场增的二十年里面，
โดยจะลงจอดที่เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่งและกวางโจว
像中国我们比较，所以我想
คาดว่าจะเริ่มบินเชิงพาณิชย์ได้ในปีหน้า
市场兴趣和是就是一个
หัวหน้านักออกแบบเครื่องบินกล่าวว่าตั้งแต่เที่ยวบินแรกของ
也确保
C เก้าหนึ่งเก้า ในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงการได้รับใบรับรองการเดินอากาศในปีนี้
需要更多的选择。
มีการทดลองทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศมาตลอดในช่วง ห้า ปี ทำให้สายการบินจีนสามารถนำเครื่องบิน C เก้าหนึ่งเก้า ให้บริการเส้นทางระหว่างประเทศได้
因为是一个最新设计的飞机，
หลังจากนี้ทีมงานวางแผนที่จะขอใบรับรองเดินอากาศจากประเทศต่างๆโดยเร็วที่สุด
无论是从材料，从发动机，
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าทั่วโลกเพราะตลาดเครื่องบินมีขนาดใหญ่และเติบโตอย่างรวดเร็ว
应该说我们觉得最先进的飞机了。
โดยคาดว่าจำนวนเครื่องบินพาณิชย์ของจีนและเครื่องบินพาณิชย์ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น
对自己的
สอง เท่าในอีกยี่สิบปีข้างหน้า
了解，作为最先进的飞机，一定要跟上和
ซึ่งทำให้เครื่องบินของจีนมีโอกาสได้ส่วนแบ่งการตลาดจาก
国家有几十年发展
แอร์บัสและโบอิ้ง
这样一个企业，一个很成熟的产品要
เครื่องบินซี เก้าหนึ่งเก้า เป็นหนึ่งในเครื่องบินพาณิชย์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกและมีจุดเด่นหลายอย่างทั้งเทคโนโลยีการบินวัสดุเครื่องยนต์
同时，我们肩负的使命是要给带动中国的航空行业发展。除了这个技术上的
ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
还要商业性，
คือการออกแบบเครื่องบิน
要把这个
ซีเก้าหนึ่งเก้าให้ตอบโจทย์ลูกค้า
做出来，不光是叫还好卖，
และต้องแข่งกับผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ในตลาด
这样就
ที่มีการพัฒนาเครื่องบินมาหลายทศวรรษ ดังนั้นทีมงานจะต้องสร้างเครื่องบินที่ตลาดต้องการ
应该说还是不容易
และวันหนึ่งพวกเขาหวังว่าจะเห็นซี
突破
เก้าหนึ่งเก้าบินอยู่ในน่านฟ้าของหลายประเทศ
和艰苦的细致的
ความสำเร็จในการผลิตเครื่องบินซีเก้าหนึ่งเก้า
到目前为止取得
เกิดจากการสะสมความสามารถการผลิตของจีนในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา
大的突破。
จนวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าจีนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินพาณิชย์ชั้นนำของโลก